TIPMSE Talk 2022 Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัท Procter & Gamble Manufacturing ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพลาสติกและบรรจุภัณฑ์พลาสติกเกิดขึ้นเนื่องจากความนิยมในการเล่นกีฬาบิลเลียดในปีคริสตศักราช 1863 ซึ่งในสมัยนั้นนะคะมีการใช้งาช้างเนี่ยมาผลิตเป็นลูกบิลเลียด แต่เมื่อมีความต้องการมากขึ้นจึงต้องเริ่มมองหาวัสดุทดแทน โดยนายจอห์นเวสลีย์ไฮเอสได้เป็นผู้ค้นพบเซลลูลอยด์ซึ่งเป็นพลาสติกกึ่งสังเคราะห์ชนิดแรกของโลก ถูกนำมาใช้ในการผลิตลูกบิลเลียด คีย์เปียโน หวี แต่ต่อมานะคะกลับไม่ได้รับความนิยมเพราะติดไฟและระเบิดได้ง่าย เพราะมีปริมาณหมู่ไนโตรสูงในปี 1970 เนี่ยลีโอเบทแลนด์ได้ค้นพบเบเคอไลด์เป็นพลาสติกสังเคราะห์ชนิดแรก ซึ่งช่วงแรกนะคะถูกนำมาใช้เป็นวัสดุหุ้มสายไฟและชิ้นส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้า และต่อมาก็ใช้ผลิตผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน ต่อมาในปี 1945 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ถูกนำมาผลิตตัวเรือนโทรศัพท์ แว่นตานักบิน และอาวุธต่างๆ ซึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มีการพัฒนาเทคโนโลยีการฉีดขึ้นรูป และเกิดพลาสติกชนิดใหม่อย่างเช่นไนลอนไวนิลเป็นต้น ปัจจุบันนะคะพลาสติกมีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งจะมีอะไรนั้นติดตามฟังกันต่อในตอนหน้าค่ะ Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน